คุณนุชผู้จัดการ วันนี้เตรียมวงนะครับเสียงไปไหนเสียงไปไหนก็ถาม
เสียงไปเชน่าผมน่าจะประมาณอีกสัก200 โลได้ถึงอะไร
<laughs> เขาถามว่าเสียงไปไหน
นี่เสียง ไม่ไหวเมื่อวานฝนตกครับ
เมื่อวานยกเลิกนะ
เมื่อวานผมเลิกไวนะจะเป็นหวัดลำคอลำพังเสียงแหบแล้ว ไม่ต้องบูลลี่ผมบูลลี่ตัวเองครับแต่ในข้อดีก็มี
วันนี้ ใช่วันนี้พระเอกเสียงแหบหน่อยนึง
แล้วเรามี คนเรามีทั้งข้อดีข้อเสียทุกคน
เดี๋ยวก็กลับมาครับแป๊บเดียว
ก็จะโทรให้เสียงเติมน้ำมันกลับมาจะให้นั่งเครื่องไม่มีเครื่องชนะ ฝากเสียงไว้ที่บ้าน ดูแล้ว
เอาครับจับสาระเอาครับ สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับเสียงเบามาก เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับ เดี๋ยวจะเช็คระบบเสียงต่อ เพราะว่ายังไม่ sound check สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยังไม่จบอีกเพลง <laughs> รถบ่ไปไหนหรอ
ออกไม่ได้เสียงแล้ว
เขาบอกคิดถึงกันแล้ว
วันนี้ไปปั๊มปตท นี่ไปปั๊มมาวันนี้พวกทักบอกว่าผมเรียกร้องระบบที่คุณรู้ แต่งตัวขนาดนี้อยากไม่พูดแล้ว แต่ว่าเพื่อ
เฮ้ยพระเอก พระเอก เขาว่าพระเอกพูดไม่จบอ่ะ
พูดเรื่องอะไรครับ ไม่เดินนี่
เดี๋ยวส่งไม้ต่อ ให้น้องก้อยนะครับ
น่าเดินด้วย
อ่า
จะสาบาน
กินเลย
บ๊ายบายครับ
ไฟคือบ่มา ไฟตก
แม่มาหูตะบาอันดับแรกแม่ว่ามือแรกเห็นห่อนแน่นอน
เจ้านอนกลับไปฟ้องพนักงานโลตัส หยอกกันเล่นนะคะทุกคนอย่าจริงจังมากนะคะ ไม่มีอะไรแบบว่า
เฮ็ดหยังก็ได้
ค่าน้ำตาอะไรก็ได้ได้
ไอ้
กอดหมอนคาง
เฮ็ดหยังก็ได้ โอ้ยกันเลยสิเศร้าสิหยังก็เลยบ่ได้เศร้าเนาะ
จบ
เปลี่ยนอะไรอยู่ครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนในครับเพราะว่า
ใส่นั่งไปฟ้องหรือเปล่า
อันนี้มันอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เอาไหมบัดนี่
นี่เลยผมเปลี่ยน
เรือไฟเรือไฟ
เปลี่ยนเลยก่อนเพื่อเผานี่เปลี่ยนเลยเลือกเลย
ผมเปลี่ยนเองนี่ผมเลือกเองได้เลย
แดนเซอร์ทุกคนไป
เปลี่ยนจอบประจำ
ไฟดับนะคะ แต่ว่าไฟในใจเรายังมีอยู่ว้าย โลตัสทำไมไม่ดับอ่ะ ยืมไฟโลตัสได้ไหม
ของไมค์วินเนอร์เต้ย
เอ้ยสิไปโลตัส ไปอะไรอ่ะ ไปฟ้องพนักงานโลตัสเหรอ เอารถฉันมาจอดตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ใช่สะอาดกว่า
อุ๊ยแรงมาก ยังไม่ได้ล้างจ้า
สนามบินดิ เดี๋ยวเดินทัวร์ก่อน
นี่พี่บอยนะคะพี่บอย วันนี้จะมาขึ้นเวทีด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยววันนี้ขึ้นกับนางเอกขึ้นคู่ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวช่วงนางเอกลงมาเปลี่ยนชุดเนี่ยเขาจะทิ้งผมไปร้องเพลงเดี่ยวที่เล่นกับผมเลย สุรานี่ผู้ชายนี่สุราไม่ต้องพูดถึง ไม่ขาด
เป็นระยะระยะ
เดี๋ยวเล่น ฝากด้วยช่วยเชียร์
ที่จริงตลกอ่ะ พระเอกก็เอาอยู่ละคนเดียวอ่ะ
น้องเบนด้วย
เบนจะไป
น้องเบนดูซึมๆในน้องบอยไปซึมเนี่ย
พี่เบน 101เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้โหสะเทือน
เลิกแล้วครับ ผมพูดตรงครับเลิกแล้วครับผมพูดตรงครับ เลิกแล้ว
กี่วันอะ
มาสนุกนะชีวิตผมเนี่ยสนุกนะเอาพูดเล่นสนุกเลย
กี่วัน
อะไรครับ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไป
ไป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 
ความรักคนเราไม่สามารถคาดเดาได้
เดี๋ยวคืนนี้เราจะดูกัน
ไปไหนไปนี่
เอาคือไปยางไปข้างหลัง อ๋อโอเค
ฟิวไหม
อ๋อเออเอายางเอาฟิวเออเอา เราอย่าไปใกล้เขานะ เราเหมือนอากาศ3 คนโอเคมีเพื่อนเป็นอากาศแล้ววันนี้ โรตัสจ้า โรตัสอยุธยา
วังน้อย
วังน้อย
อำเภอวังน้อย
อำเภอวังน้อยนะคะ
ข้างรจนะ ติดกับ อุตสาหกรรมรจนะ
นี่
วังน้อย
เพราะว่าวันนี้สาวโรงงานเยอะนะพี่บอยวันเนี้ย
ไม่แล้วครับ
อ๋อแต่ว่าพี่เบนพี่เบนสาวโรงงานเยอะนะวันเนี้ยต้องบอกพี่เบนสิ
อีกแล้วเหรอ
เรื่องเจ้าชู้เนี่ยไม่น่าจะบอกพี่บอยเนาะ
ผม37แล้วครับ
อ๋อ
เราก็ไม่แตกต่าง
นางเอกพีมาไหม
ผ่านเนี้ยแข่งรถล้มอีก
วันนี้ยังนะคะวันนี้ยัง
ถลอกหมดเลย
เดี๋ยวจะได้เจอทีละคนทีละคนนะคะ
ตอนนี้แผลยังไม่หายเลยขอกัน หยุดก่อน
แหมมีพงมีแผล เดี๋ยวไปซื้อเทปกาวให้ ติดหัวใจ โอ้โหน้ำลำไยอร่อยจัง
ขอต่อเลยแล้วกัน
สวัสดีค่ะ ฉายาเบน101มาจากอะไรน้องก้อยโอ้ ติดสาวไงสาว101สาวรถแห่101ไง
ของกินเยอะอยู่ฝั่งนี้
โอ้แม่หนูขอลอง น้องก้อยโคสองหนุ่มเลย ขำ
ดูดีของกินที่สาม
แม่สาว
ถ่ายรูปมาครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ อ๋อเต็มใช่ไหมแต่เดินอยู่แถวนี้นะครับ
เนี่ยซันสวยดีเนี่ยใส่แก้ว
มีความเสนอ
ใส่แก้วสวยดี สายใส่แก้วไง เคยป่ะ ไม่เคยก็เล่นซะลูกเดี๋ยวโตขึ้นจะไม่ได้เล่น เนี่ยดิ
โอ้ ยิงปืนก็มาอ่ะ อย่าว่านะแม่ฉันเล่นนะฉันจะบอกให้
ช่างน้อยช่างน้อยช่างน้อย
ผมจะแท็กกันน้อย
ไม่ควงโคนในที่สาธารณะ
มาลองความแม่งใครชนะได้ยินมากอก
ระวังไลฟ์สดมันตัดนะพี่
ไม่งอนค่ะ
ก้อยระวังไลฟ์สดมันตัด
ไม่ตัดหรอกเพราะเป็นปืนอารมณ์
อ๋อเหรอ
ระวัง ระวังไว้ดีมันดีกว่า
มันไม่ใช่ TikTok ไง
อารมณ์
ไม่ใช่ TikTok
เอาไม่ใช่ตอกไม่ตัด
ไม่มันจะนั่นหรือเปล่าล่ะ
ไม่เป็นไร TikTok ไม่ตัด
ไม่ตัด
ถ้าเป็นเฟซอะไม่ตัดแล้ว TikTok ตัด
มา
สวัสดีค่ะ
เก่งจังยิงพุงได้ด้วย
ไหนดูสิ
คนอะไรชอบโอ้ยพลาดเลย
โอ้ย
โดนไหมโอ้โห
โอ้ย เป็นลูกกระเด็นเข้าตาปากกาหน่อย
ยิง 10นัด ไม่โดนสักนัด เฮ้ยกลางกลางดิโอ้ย โอ้โห
ดีมากลูกดีมาก มือเดียวดิ เอียงข้างเอียงข้างเอียงข้างแล้วจับมือเดียว ไม่ เป็นจอห์นวิก
ใส่ลำคออยู่
ซื้อตั๋วที่เพจ คอนเสิร์ต ลิเกนะคะของเสียแปงนะคะ อย่าทักผิดกลุ่มเด้อ โอ้ดูหัวเขาเจ้าด้วยนะแม่จ๊ะ
ยิงให้โดนเข้า
ดูแม่จะยิง โอ้เท่เวอร์ โอ้ย ไม่โดนไม่โดน ไหนแม่
มันไม่โดนหรอ
ไม่โดน เอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ แต่ไม่โดนกลางๆอ่ะ มันไม่แรงปะ จบ พี่แสงตะวันจบ พระเอกก็พอไปวัดไปวาค่ะ แม่นอยู่นะ แต่ไม่เข้า โอ้ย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  ไม่ใช่หนังเนาะ ไหน อันนี้ทำเอา
เจาะเมื่อกี้
เจาะเมื่อกี้เอามือเจาะเมื่อกี้
ใช่
ลูกสุดท้ายทำไมมันอย่างนั้น
มันคือฟิวแท้แม่มันคือบอแรกบออย่าง
ลม ต้องรอลม
ไหนดูซิไหนดูผลงานซิ
นี่
เข้าอยู่เข้าอยู่
อะดีอะดีได้อยู่นะ
ไม่ได้เลย
ได้อยู่ไหม
ไม่ได้
เข้าอยู่เนี่ย
ต่อวงเขาแล้ว
ฮะ
ต่อวงเขาแล้ว
ได้ยังได้ยัง
ได้หมดแล้ว
เอาอะไรจ้าไม่ได้ถืออะไรมา ผีมาอีกแล้วเหรอ หางวันพระบอกฝาดเนี่ย ทำไมออกอารวาสเมื่อวาน ไหนเอ่ย จะบล็อกก่อนนะจ๊ะ บล็อกอยู่จ้ะ
กินอะไรดีแล้ว ไป
สวัสดีค่ะ
แล้วอยากกินไก่ต้มน้ำปลา
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวแจ้งเขาเปิดบ้านให้นะคะ
ทำไมแต่ก็แกล้งเป็นยาก ไงมันร้อนไม่พอแล้วมันรวดมันร้อนมาลวกเนื้อเอาไปต้ม เอาไปลวกหน่อยมันจะทำยังไง
เอา
ทำไมมันจะนี่ มีทุกอย่าง
เอาเปลี่ยนนั้นปลาช่อนลุยสวน
อยู่ซื่อๆนะครับ มาก็เดินทางนะครับผม
ผมมันจะทำยังไง
เปิดบ้านหน่อยจ้าเขามาเอาของ
สวัสดีครับ
ธุรกิจก็เนาะธุรกิจน้องก็ออฟข้างออมแอลอยู่นะคะ
กินไหม กิน
ถ่ายรูปก่อนจ้าอย่าเพิ่งหิว ไหนอ๋อแม่บล็อกแล้วแม่บล็อกแล้ว วิหิว หอมจังเลยอ่ะ ไม่ใช่หิวแล้วเหรอ
พี่บอยกินไหมกิน
วันนั้นป้าแอนซื้ออันนี้แหละกิน ถามเขาด้วยว่าเนื้อหรือหมู นั่นหมู
เอาแค่นี้นะครับ เอาหมดเลย
อันนี้อะไรคะส้ม เอาหมูค่ะ
เอาหมู
เอาแจ่วด้วยนะคะ
เอาข้าวแจ่ว อ่า
เอาค่ะ แม่ฉันกิน ห่อเท่าไหร่คะ เอา3
เท่าไหร่ครับ นะครับไปไหนอ๋อ
แฟนคลับตาฮาใช่แล้ว FC เยอะเลยใช่วันนี้
ไปเต้นหน้าห้านด้วย
อันนี้เลยค่ะค่ะ
วันนี้มีคนทักผม บอกว่าเป็น
เกาลัด
คนบอก
ไม่แพรวเท่ากับเกาลัด จบ
ไม่ก็กินมาตีก่อนค่ะเอ้ยไม่เท่าไหร่แล้วพักเนี่ยยายบอกไม่ไหวว่าพอไม่ไหว
ฟิลเดินตลาดแล้วหนึ่ง
มันที่แรกวะ
ฟิลเดินตลาด
ส่งตรง นี่หลวงพ่อจับมาให้เลยนะโดยตรงเลย
นี่เนนลุมก็จับเลย
แสดงประมาณ
เนนลุมก็จับเลย
ทุ่ม กว่านะคะทุ่มกว่า ก็ standby แล้วนะคะ
เมื่อวานไปกินตีน้อยมา
ไม่ต้องพูด ไปกินก่อนไง
แต่ตีน้อยกินกันหลายถาดเลยนะอร่อยนะ
ไม่เป็นไรแม่เราไปกินสองคน
กินสองคนวันนี้
ใช่
แล้วขากลับผมกลับด้วยไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวไปสองคน
ให้ตลกกลับก่อน ส่งกู ไปเลย ยีบ
ฮะ โอ้ ถ้าลูกมาเล่นของท่านหน่อยพี่น้อง แล้วแม่หนูคือแบบขาดห้องน้ำไม่ได้ เอานะ แล้วหนูต้องมาดูชายแท้เล่นของเล่นเหรอเนี่ย อ่ะเอาเหอะ รอแอดมินสักครู่นะคะ มีจังหวะหน่อยมีจังหวะหน่อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
จบ เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่จะชมการแสดงนะคะ มีพี่บอยมาด้วยตัวโจ๊กอีกหนึ่งคนวันนี้บนเวที ของเรา แล้วก็มีเรื่องราวอะไรเอ่ยวันนี้เสี่ยแปง ไปสร้างเรื่องอะไรไว้นะคะ วันนี้ พูดไม่หยุด เสี่ยแปงมีอะไรให้ชมวันนี้ดราม่ามีทุกวันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงค่ะ กินข้าวก็มี คนมันไม่ชอบอะเนาะ เพราะว่า เราดียังไงเขาก็ต้องหาอะไรที่ไม่ดีมาพูดให้เราอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปสนใจนะทุกคน นานาจิตตังนะ เราโฟกัสที่ความสุขคนที่รักเราแล้วก็สร้างผลงานให้แฟนๆมีความสุข แล้วก็ทุกคนที่รักอยู่ตรงนี้นะคะ แค่นั้นพอ เราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะ แต่ว่า ถ้ามาแบบนี้ ใส่เลย <laughs> รอเลย